ถ้าพูดถึง healer หรือสาย heal คุณอาจคิดว่าเป็นเพียงตัว support ที่คอยรักษาเพื่อนในปาร์ตี้ แต่โลกนี้ healer กลับถูกมองว่าไร้ค่า ไม่มีพลังโจมตี ไม่สามารถสู้ด้วยตัวเองได้ และมักถูกคนอื่นใช้เป็นแค่เครื่องมือ แต่สำหรับเคียวผู้กล้าสาย heal เรื่องราวของเขาไม่ธรรมดา เขาได้ถูกเชิญชวนจากเจ้าหญิงที่ชื่อว่าแฟร์เนื่องจากพลังผู้กล้าในตัวได้ตื่นขึ้นมา แต่เมื่อเธอพบว่าเคียวเป็นผู้กล้าที่ทำหน้าที่ได้แค่ support ทำให้แฟร์เกิดความไม่พอใจ แฟร์กับเหล่าคนในปาร์ตี้จึงหักหลังเคียว และทำให้เขาสูญเสียสิ่งสำคัญทุกอย่าง แต่ในความสิ้นหวังนั้นเขากลับตัดสินใจใช้พลังของตัวเอง เพื่อเขียนโชคชะตาใหม่อีกครั้งเมื่อเคียว แฟร์กับคนในปาร์ตี้ที่เคยกดขี่และทรมานเขาสามารถกำจัดจอมมารได้สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจใช้พลังของตัวเองกับหัวใจของจอมมารในการย้อนกลับทุกสิ่ง ทั้งบาดแผลความเจ็บปวด แม้กระทั่งกาลเวลา ในตอนแรกที่ย้อนเวลากลับมา เขาได้ยอมถูกทรมานเหมือนโลกเก่า เพื่อให้ได้ประสบการณ์และพลังในการที่จะกลับมาแก้แค้นกับคนที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับเขา แต่ความลับนี่แหละที่จะเป็นกุญแจเริ่มต้นเรื่องราวการล้างแค้นของเคียว สิ่งที่น่ากลัวคือเมื่อคนที่เคยถูกเหยียบย่ำได้รับโอกาสอีกครั้ง เขาจะไม่ใช่แค่เหยื่ออีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้ล่าที่พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อเอาคืน แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เคียวจะสามารถแก้แค้นตามใจปรารถนาได้หรือไม่ ติดตามการล้างแค้นสุดมันของเคียว ไปกับการล้างแค้นของผู้กล้าสายฮีลดูถูกลิขสิทธิ์แล้วได้ในบิลิบิลิ